สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วนะครับ มันกำลังจะให้อายุด้วยนะครับ ตามมาโยมมาเลยครับ
ขยับไปทางนู้น เข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก
แหละตัวเลขขึ้นมาแล้วนะลูก รอก่อนครับ มันจะบีบมันจะบีบ เนี่ยป้าพูดเลยแหละ วันนี้น้องอายุจะร้องไหมลูก ไม่ร้องแล้วนะเข็มแรกยังไม่ร้องเลย โอเคเสร็จแล้วลูก หนูถือนั่นมาลูก ขอบคุณครับด้วย อายุฉีด อายุจ๋าหันหน้ามาก่อนอายุฉีดเสร็จแล้วเนาะเป็นไงเจ็บปะ ไม่เจ็บอืมไปเจ็บนิดเดียวเนาะ จี๊ดเดียวใช่ไหมคะ
อายุเสร็จแล้วนะครับ
มันอาจจะเสียงเบานะลูกเนี่ย ไป อายุกลับบ้านแล้วนะคะอายุเสร็จแล้วค่ะ หนูไม่กิน
น้ำนะ จะพามากินไปเถอะ
แม่กิน อันนี้อายุนั่งรอกลับบ้านใช่ไหมลูก แล้วผ้านั่นของใครอ่ะลูกวางบนโต๊ะ นั่งดีๆเย็นเย็นแล้วนะลูกตรงนั่งตรงนี้เย็น
หาย
อายุรอกลับบ้านนะครับทุกคน ไป ไปรถแล้วนะคะทุกคน ไปกินน้ำกันลูกกินน้ำเยอะๆแล้วหาว่ารถจอดตรงไหนอะลูก
น้ำตรงนี้ก็
ไหนรถหนูจอดตรงไหน
นู่นไง
ไปเลยครับ ไปเลย
สามอีกเหรอ
ไปขึ้นไปเลยลูก
อายุจะกลับบ้านแล้วนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยูด้วยนะครับ บ๊ายบาย